รายการต่อไปติดตามชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครเกาะรักกลหัวใจค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ยัมหิสัจจังโสเถโรติ ผู้ใดมีสัจจะผู้นั้นแลเป็นผู้ใหญ่
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะเป็นภาพผีเสื้อหลากหลายสีสันหลากหลายสายพันธุ์ที่โคลอมเบียค่ะที่นักปฐพีวิทยาของโคลอมเบียเปิดเผยนะคะว่าจากประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างยาวนานหลายปีเพราะว่าโคลอมเบียนั้นมีผีเสื้อมากถึง 3,642 สายพันธุ์ซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลกเลยนะคะลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ